ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้า จะบอกว่าใหม่ก็ไม่ใช่นะฮะ ก็ โรงงาน flysky ก็ออกสินค้ามาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็ผมได้ลองเล่นลองใช้ดูแล้วผมรู้สึกว่าเออมันเป็นก็เป็นวิทยุที่ มีความทันสมัยแล้วก็คุ้มค่านะครับ ตัวนั้นก็คือเนี่ยครับ เอฟ เอส i6s นะครับ เราขายดีอยู่แล้วกับ i6x นะครับ ถ้าเป็น X เนี่ยขายดีอยู่แล้ว i6s จะเป็นยังไง เปรียบเทียบกับ i6x แล้วมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ มาดูที่หน้าตา อ่ะ ผมเปิดให้ดูเลยแล้วกัน อ่ะ ผมมีโพลีมีสองสี มีขาว สีขาวหน้าเป็นสีบรอนซ์ นะครับ ก็จะเป็นแบบผู้ดีผู้ดีนิดนึงนะครับ นะฮะ ขาวกับบรอนซ์นะครับ แล้วก็ดำ ดำก็เป็นนี้ ซึ่งเราก็มีทั้งสองสีนะฮะเรามีอยู่ทั้งสองสีนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เรามาดูเบื้องต้น ในกล่องนะครับ เออ ผมก็ดูแล้วมันก็ น่าสนใจตรงนี้ เนี่ยครับ ก็จะมีแถมตัว ยึด ตัวยึดโทรศัพท์มือถือให้นะครับ ก็จะลักษณะการใช้งานก็จะประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวนะ อึ๊บนี่ คร่าวๆอย่างนี้ หมุนอันนี้ออก นะครับ หมุนตัวนี้ออก แล้วก็เอานี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้หมุนเข้าไปก็ไม่ยากนะครับ แล้วตรงนี้ก็ล็อกเข้าไป นะฮะ แล้วการเลื่อนนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเลื่อนขนาดเลื่อนใส่ iPad i อ่า ใส่โทรศัพท์มือถือหรืออะไรต่างๆได้ง่ายนะครับ โทรศัพท์ไปไหนละไม่เป็นไรนะครับ ก็เลื่อนที่ด้านหลังนี้นะครับ พอล็อกได้แล้วก็ อ่าล็อกโทรศัพท์ได้แล้วก็เราก็หมุนตัวนี้ล็อกฮะก็จะยึดแน่นนะครับ ตรงนี้เป็นฟองน้ำนุ่มๆนะครับ เพราะนั้นก็ ยึดอยู่แน่นอนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้ นะฮะ อ่า อันนี้ พอเขาให้มาอย่างเงี้ยผมก็มาคิดว่า เออสงสัยว่า เขาเนี่ยคงจะ เน้นวิทยุรุ่นนี้มาใช้กับกลุ่มโดรนนะฮะ อ่าคือคือแถม ตัวยึดโทรศัพท์มาให้นะ เน้นการใช้งานมาในในกลุ่มที่เป็นโดรนเป็น อ่าอะไรต่างๆนะ receive ที่ให้นะครับ ก็จะเป็นตัว สิบ Channel นะครับ แล้วก็จะมีสปริง นะฮะเพื่อที่จะทำ stick ตรงนี้ให้เป็น stick กลาง เพราะนั้นทำไมผมถึงบอกว่าอ่าเบื้องต้นเนี่ย วิทยุตัวเนี้ย ถูกออกแบบมาใช้กับโดรนเป็นหลักนะครับ แต่ก็ใช้กับฮอกันอะไรได้ปกตินะครับฮอเครื่องบินได้ปกตินะครับ receive เป็น สิบ Channel นะครับ ตัวใหญ่ นะฮะ เป็น receive สิบ Channel ตัวใหญ่ แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี อันนี้ไว้ไว้สำหรับอัพเฟิร์มแวร์นะครับ มาให้ด้วยอ่าเรามาดูหน้าตาของเมนูคร่าวๆนะ ด้านหลังนะครับ ใช้ถ่านสี่ก้อน แนะนำใช้เป็น alkaline นะครับ ยังไงก็เอาถ่านดีนิดนึงนะครับ ใส่ อ่ามาดูกันนะครับ เปิดปิดนะครับ ก็กดปุ่มแช่ สองปุ่มนี้แช่นะครับ อืม นี่นะครับ หน้าตาของหน้าจอเขานะฮะ จะมีปุ่มล็อกนะครับ ถ้าเราจะเข้าไป setting หรือทำอะไรต่างๆ ให้กดแช่ไว้สองวิ หน้าจอเป็น touch screen นะครับ ลืมบอกไป ก็เหนือกว่านะครับ อันนี้เป็น สิบ Channel จากโรงงานเลย ถ้า i6x เนี่ย เหมือนเราจะต้องมาเปิดนะครับ i6x เนี่ย มาเป็น หก Channel แล้วเราจะต้องมาเปิด เนี่ย ดูนะฮะ Channel ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เป็น สิบ Channel ละนะฮะ เมนูนะครับ ก็มีสองหน้านะ เราก็แตะเอา ขอโทษครับ นะครับ System System ก็เรื่องอ่าเบื้องต้นเรื่องโมเดล การเลือกโมเดลนะครับการ buy receiver การเซตแบบในในในเมนูหลักๆนะครับ ส่วนการเซตทั่วไปก็จะมาอยู่ที่หน้าฟังก์ชัน Throttle Curve แต่ง Curve เนี่ยนะครับ Auxiliary Channel อ่าการเราจะทำอะไรจะ mix จะอะไรเงี้ย มันก็คล้ายๆกับ i6x ครับ แต่ดูจะดูดีกว่าไฮโซกว่านะครับ แล้วก็ดูจะเหมาะกับโดรนมากกว่านะครับ สามารถแต่งให้เป็น stick กลางได้นะครับ ในกรณีเอาไปใช้กับโดรนนะครับ อันนี้ก็มีที่ยึดโทรศัพท์ให้ยึด iPad ให้นะครับ ก็ลองหาไปใช้ดูนะครับ อันนี้ผมมองว่ามันดูดูดีกว่าตัววิทยุหน้าตาวิทยุอะไรต่างๆ ดูดีกว่า i6x นะครับ i6x ดูจะเป็นแบบในระดับเริ่มต้นนะครับ ส่วน i6s เนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าจะมีพวกโรงงานที่ผลิตเครื่องบินผลิตโดรนอะไรต่างๆ ผลิตฮอนะครับ เอาไปใช้ เอาไปใช้เป็น combo บอกว่าไง เอาไปใช้เป็น combo กับกับฮอกับวิทยุของโรงงานนั้นๆ เยอะกว่านะครับอลองหาไปเล่นดูนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ